และเมื่อวานนี้เองนะฮะเราก็นำเสนอไปบอกว่าเงินหมื่นที่จะเข้าไปในระบบใช่ไหมฮะก็คือตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นมา
นะคะ ใช่
ค่ะ
แล้วจะใช้ได้จริงๆคือตอนประมาณสักเก้าโมง
ค่ะ
เนื่องจากว่าจะมีการคิกออฟโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับจะเป็นการกดปุ่มเลยก็แล้วแต่แต่ปรากฏว่าอย่างที่รายงานข่าวไปก่อนหน้านี้ก็คือมีบางคนสามารถที่จะกดเงินใช้มาได้เลย
อืม
ไม่อยากรอไง แล้วก็ธนาคารก็ปล่อยให้เลยนี่
อ่า อ่ะแต่แน่นอนคุณผู้ชมครับเรื่องของการคิกออฟก็เกิดขึ้นนะฮะช่วงเช้าที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรเป็นประธานในงานเปิดตัวโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการวันแรกพร้อมยืนยันเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในปีหน้านะครับเวลา เก้านาฬิกาครับที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในงานเปิดตัวก็คือคิกออฟการโอนเงินเข้าสู่โครงการนี้นะฮะคุณผู้ชมครับแคมเปญชื่อว่าเงินหมื่นฟื้นเศรษฐกิจโดยมีคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียงกันเลยนะฮะท่านนายกเขากล่าวตอนหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ท่านว่ายังไงครับ
วันนี้ประเทศไทยจะถูกกระตุ้นครั้งใหญ่ เงินสดถึงมือคนไทย ระบบเศรษฐกิจจะถูกเติมเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท สร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจลูกใหญ่ เป็นครั้งแรกที่ทำให้คนไทยได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง ต่อลมหายใจให้พี่น้องประชาชนรายเล็กที่กำลังเดือดร้อน นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจรอบนี้จะถึงมือพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบาง สิบสี่จุดห้าห้า ล้านคนค่ะ แบ่งเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสองล้านสี่แสนคน กลุ่มคนพิการ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นคน ทุกคนจะได้รับเงินสดคนละ หนึ่งหมื่น บาท ผ่านบัญชีพร้อมเพย์และผ่านช่องทางการรับเบี้ยเดิมของผู้พิการ พอเงินเข้าบัญชีเอาไปใช้จ่ายได้ทันที ซึ่งจะมีการทยอยโอนเงินนะคะ ให้ถึงมือพี่น้องประชาชนภายใน สี่ วันก็คือตั้งแต่วันนี้ไปสิ้นสุดคือ สามสิบ นี้ค่ะ
แล้วนอกจากนี้นะคะนายกอิงก็บอกว่านโยบายนี้จะช่วยให้พี่น้องประชาชนมีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีอย่างที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ เน้นย้ำเลยนะคะ บอกว่านโยบายนี้เป็นหนึ่งในนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ และจะมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอีกมากมายที่จะออกมา แล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่ารัฐบาลจะยังคงเดินหน้าโครงการดิจิทัล เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ วางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับคนไทย ในการที่จะทำธุรกรรมต่างๆกับหน่วยงานรัฐให้มันสะดวกมากขึ้น โปร่งใสตรวจสอบได้ โดยเฉพาะเรื่องของการเยียวยาจะสามารถโอนตรงสู่พี่น้องประชาชนได้เลย ฟังเสียงกันค่ะ
รัฐบาลมีความเชื่อมั่นค่ะว่าพี่น้องประชาชนจะสามารถใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ แล้วก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่านโยบายนี้ก็คือเป็นหนึ่งในนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะซึ่งจะมีนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจมาตามมาอีกมากมายค่ะรัฐบาลยังคงเดินหน้าเรื่องโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ต่อค่ะเพื่อจะทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ที่สำคัญนะคะเป็นการ วางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับคนไทยด้วยค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่านโยบายนี้และอีกหลาย ๆ นโยบายของรัฐบาลจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้กลับมาดีเหมือนเดิมทำให้พี่น้องประชาชนกลับมามีความสุขอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไฮไลท์นอกจาก Kick Off เก้าโมงเช้าแล้วคุณผู้ชมหลังจากเปิดงานต้องบอกว่านายกอิงได้พูดคุยกับประชาชนที่วิดีโอคอลมาจากจังหวัดต่างๆนะคะเชียงใหม่สมุทรสาครมุกดาหารอุตรดิตถ์นายกสอบถามว่าได้เงินหมื่นหรือยังคะได้ตอนกี่โมงส่วนใหญ่ประชาชนกลุ่มแรกเนี่ยได้รับกันก็คือหลังช่วงเที่ยงคืนแล้วก็มีการวิดีโอพูดคุยกับกลุ่มผู้พิการจากสมุทรสาครด้วยนายกก็บอกว่าดีใจกับประชาชนด้วยและอยากให้พายุหมุนลูกนี้ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นค่ะ
ฟังเสียง
ได้ตอนตีสามสิบห้าครับท่านนายก
โอ้ตีสามสิบห้าเลขเด็ดหรือเปล่า
ครับ
ให้ตีสามสิบห้านะ ดีใจไหม
ครับผม ดีใจมากครับท่านนายกขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะรัฐบาลก็ดีใจนะคะที่ได้แล้วจะเอาใช้ไปทำอะไรบ้างเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหม
ก็เอาไปใช้ ซื้อของจำเป็นในชีวิตประจำวันของผู้พิการนะครับพวกแพมเพิร์สพวกข้าวสารอาหารแห้งพวกนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
อื
นี่
นี่วิดีโอคอลกันสดๆ
ม เออ
อ๋อคนกดปุ่มว่าเออได้เงินแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยากจะไปใช้อะไรต่อคือท่านก็คงดักอยากจะได้ยินน่ะ
เออ
อ่า
รู้สึกยังไงบ้างวางแผนการใช้เงินยังไงนอกจากนี้นะคะนายกอิงเนี่ยยังโพสต์ข้อความผ่าน
ครับ
Facebook นะคะเน้นย้ำว่าโครงการ
บอกว่า
ดิจิทัลวอลเล็ต เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นปีหกแปดอย่างแน่นอนเพราะว่าเฟสสองเขาก็รอกันอยู่บางคนก็ตั้งตารอเมื่อไหร่จะถึงคิวฉันเนี่ยค่ะนายกก็มีการโพสต์ไว้
อา ใช่
อ่า
ปีหน้ามีแน่นอนรอได้
จะเป็นรูปแบบไหนอ่ะเป็นเงินสดแบบนี้เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นรูปผสมไฮบริด
เออ ไฮบริดไหม
เงินสดและดิจิทัล
ครึ่งหนึ่ง ดิจิทัลครึ่งหนึ่งหรือเปล่า
อันนี้รอติดตามแน่นอนนะครับส่วนกรณีที่โลกโซเชียลมีการ แชร์ข่าวกระแสบอกว่าข่าวโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชีแล้วถูกธนาคารหักหนี้ออกไปเพื่อใช้หนี้เดิม มีการยืนยันจากท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะฮะบอกว่าเมื่อประชาชนได้รับโอนเงินเข้าตามธนาคารที่ผูกกับบัญชีพร้อมเพย์ไม่มีนโยบายให้ธนาคารใดหักเงินออกจากบัญชีแน่นอนฮะฟังนะฮะ หมายความว่าเงินเข้ามาเสร็จปุ๊บไม่มีนโยบาย ที่จะให้ธนาคารหักเงินออกจากบัญชีไปใช้หนี้ใดๆทั้งสิ้น
อืม
ไม่มีนะฮะ และถ้าสมมติเกิดมีมิจฉาชีพหรือใครที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกเฮ้ยคุณต้องกดลิงก์นี้ลิงก์นี้นะพอเงินเข้ามาแล้วถ้าไม่อย่างนั้น
เออ
คุณอาจจะถูกหัก หนี้จากธนาคารอะไรเนี่ยมันเดี๋ยวผมพูดเผื่อไว้นะเพราะว่าพวกพวกมิจฉาชีพมันจะ
อืม ค่ะ
อืม
ชอบใช้ช่องทางแบบเนี่ยมาหลอกพวกเราอย่ากดนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้น
อย่าไปกดลิงก์อ่ะ
ไม่ต้องตกใจนะฮะ ยืนยันตรงนี้นะฮะขณะที่ธกสว่ายังไงธนาคาร เพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก็มีการโพสต์ชี้แจงบอกว่าโอนเงินวันแรกเข้าบัญชีกลุ่มผู้พิการและผู้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งหมดหนึ่งล้านหกแสนรายการตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปีหกเจ็ดนี่นะฮะเงิน หนึ่งหมื่น บาทจากรัฐบาลครบถ้วนเต็มจำนวนแล้ว
ค่ะ
โดยยืนยันอีกครั้งว่าธกสไม่มีนโยบายหักชำระหนี้หรือเรียกเก็บเงินค่าบริการอื่นใดทั้งสิ้นฮะ
มีหลายท่านถามเข้ามานี่แหละ
เออคอยยังชั่ว
บอกว่าเดี๋ยวเงินเข้าปั๊บเนี่ยกลัวธนาคารจะหักไม่ได้หักนะคะคุณผู้ชม
ไม่มี ยืนยัน
ยืนยันยืนยัน
ใช่ค่ะอ้าวในมุมหนึ่งของพี่น้องประชาชนที่วันนี้เนี่ยแห่กันไปกดเงินนะคะ ปรากฏว่ามาดูอีกมุมหนึ่งกันหน่อยก็แล้วกันค่ะ เป็นการโพสต์ของสสยิ้มนะคะ หรือว่าคุณวิสารดีเตชะธีราวัฒน์นะคะ เป็นสสเชียงรายโพสต์คลิปนี้ค่ะ
ว่ายังไง
ซึ่งคุณสสยิ้มเนี่ยนะคะ เป็นสสเชียงราย แล้วก็เป็นอดีตรองโฆษกพรรคเพื่อไทย เป็นภรรยาของคุณจุลพันธ์ค่ะ โพสต์คลิปนี้พร้อมกับข้อความนะคะ
เออ อืม
บอกว่าเงินหมื่นออกปุ๊บ รัฐมนตรีโซยมาม่าเลย หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ เอ็นดูกันเป็นจำนวนมาก บางคนบอกว่าโอ้ท่านน่ารักจัง เดี๋ยวได้เงินหมื่นอยากจะเลี้ยงกาแฟท่านสักแก้วนะคะ ก็
เอาเห็นคลิปนี้ต้องถามว่าตีความว่ายังไงเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะคุณผู้ชม
ยังไงเออ เออ
คุณจะกินตอนไหนตอนที่เงินในกระเป๋ามันตุงตุง
ถ้าถ้าเป็นเราถ้าเป็นเราเหรอ
หรือเออ
มันก็จะต้องแฟบๆหน่อยอ่ะเออต่อนกระเป๋าแฟบๆนิดนึง
อาคุณเพลงลบเนี่ยจะกินช่วงต้นเดือนกับกลางเดือนคุณเพลงลบจะกินช่วงนั้นหลายคนก็เลยใส่บอก
แหมคุณ
สงสัยฮะ
ถูกแค่ครั้งเดียวงวดเดียวนี่โอ้โหเล่นยาวเลยนะคุณ ฮะ
นี่อยาก
ถูกครั้งเดียวงวดเดียวนี่เล่นยาวเลยนะคุณก็กินไม่รู้กี่กี่กี่ถ้วยแล้วเนี่ย
นี่ดิฉันอยากให้ติดไมค์ไว้กับล่ามภาษามือบ้างนะเสียงเขาส่งเสียงมาเหมือนกันนะคุณผู้ชม
แหมถูกทีก็ขอคุยซะหน่อยสิก็รออยู่นานแล้ว
จริงๆมันไม่จำเป็นหรอกว่าจะมีเงินหรือไม่มีเงินในกระเป๋าเพราะว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยตัวมันเองมันก็อร่อยอยู่นะ
ค่ะ หรือบางคนก็บอกว่าคือก่อนหน้านี้ทางคุณจุลพันธ์นะคะ
เออ
ฮะ
หรือว่าคุณเผ่าภูมิเนี่ยโดนจี้ถามเรื่องนี้
ค่ะ
อ๋อ
มาตลอดไง
อืม
โอ้ยบางทีอาจจะแบบกระอักกระอ่วนท้องอืดท้องเฟ้อกินอะไรไม่ลง
อ่า อืม
วันนี้สำเร็จขอโซ้ยก่อนเลยขอกินก่อนเลยเอ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นี่
อ
อีกก้าวเดียวนะถ้าสปอนเซอร์เข้ามาผมจะเอ่ยชื่อยี่ห้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วนะเนี่ย
แหมไม่ทันเนาะ
เอาเมื่อกี้ดิฉันดิฉันอ่านตามโพสต์ของคุณยิ้มไปแล้ว
เออ
เออเออ
อ่าก็
เออเออ
เออ
ก็เห็นกันอยู่ก็ยี่ห้ออะไรก็ตามนั้นแล้วสสยิ้มก็โพสต์เอาไว้ด้วยนะคะแต่ว่า
โอเค อ่ะ
ก็ลองดูก็แล้วกันเออนะคะ
อ่ะ เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งผูกบัตรพร้อมเพย์ใช่ไหมยังไงผูกพร้อมเพย์
ไปดู อ๋อ
ทำบัตรคนพิการหน่อยเตือนกันนิดนึงฮะ
คือ คืออย่างนี้ค่ะสำหรับกลุ่มคนที่ยังไม่ได้รับเงินในรอบแรกวันนี้นะคะอย่างคนพิการที่เราย้ำไปแล้วนะคะว่าบัตรคนพิการหมดอายุหรืออะไรเงี้ยค่ะให้รีบไปต่อบัตรนะคะส่วนที่เห็นอยู่หน้าจอก็คือ ผู้ที่จะได้รับเงินซึ่งมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วย หนึ่ง สอง สาม รับเงินพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบหก กันยายน สี่ ห้า หก เจ็ด รับเงินวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ส่วนวันที่ สามสิบ กันยายน เลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข แปด กับเลข เก้า ซึ่งตอนนี้ยังมีหลายท่านถามมาว่าเลขหน้าบัตรหรือว่าเลขหลังบัตรย้ำอีกครั้งชัดๆสิบสาม หลักหน้าบัตรนะคะอ่าหน้าบัตรนะคะ
หน้าบัตรนะหน้าบัตรนะอ่า
ส่วนผู้พิการก็อย่าลืมไปต่ออายุบัตรให้เรียบร้อย ให้ทำให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สาม ธันวาคมนี้ที่ศูนย์บริการคนพิการทุกแห่งทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็คนพิการที่ขอขึ้นทะเบียนบัตรประจำตัวคนพิการครั้งแรก หลังวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ก็ต้องดำเนินการให้เรียบร้อยด้วย ส่วนผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์แนะนำให้รีบไปผูกนะคะ ต้องผูกพร้อมเพย์ก่อนวันจ่ายเงิน สาม วันนะถึงจะทันในรอบของการที่เขาจะจ่ายในรอบเก็บตกให้
อ่า
อืม
ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเท่านั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
กับโทรศัพท์มือถือไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะ
เพราะถ้าเกิดว่าสำเร็จแล้วพอได้เงินก็จะยิ้มได้คนไทยเออช่วยเข้าหน้าดิฉันหน่อยนะคะ
<laughs> อ่า
ทีมงานคะตัดเข้าหน้าเลยค่ะ
อ่ามาตัดเข้าหน้าคุณปุ้มหน่อยคุณปุ้มอยากพูดอะไร
ถ้าได้ปุ๊บนะคะ คนไทยยิ้มรื่นชื่นใจสโมสร
อืม
กลุ่มเปราะบางผู้พิการแสนออนซอน
อ่า
พร้อมชัยโยสะออนและเบิกบานะ
อ้าวคุณแต่งกลอนอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ดิฉันแต่งค่ะ
ใครฮะ
คุณอดิศรเพียงเกตเป็น
อ้าว
เออ
คนแต่งไว้นะคุณอดิศร
ฮะ
เออ
บอกแม่มีข่าวข่าวการคิกออฟโครงการวันนี้ใช่ไหมคะคุณอดิศรก็เลยแต่งเลยบอกก็ยินดีกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับเงินหมื่นด้วยก็ขอให้ใช้เงินให้เป็นประโยชน์แล้วก็เนี่ยกล่าวเป็นกลอนเลยนะรัฐบาลก็มีหน้าที่ปฏิบัติตามนโยบายที่หาเสียงไว้คุณอดิศรบอกเนี่ยแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการสำเร็จนะคะ
อืม อืม
อ่าอย่างนี้คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งโครงการที่สำเร็จนะเช็คกันบ้านกันหน่อยไหมเอาเข้ากันบ้านของท่านนายกรัฐมนตรีเลยนะครับว่าทำอะไรบ้างแล้วหลังจากที่ท่านนายกขึ้นมาดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบหก นะฮะที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะสิบหก
สิงหาคม
สิงหาคมนะครับโครงการได้ดำเนินการไปแล้วไม่ว่าจะเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปีหกเจ็ดพักชำระหนี้เกษตรกรถูกต้องไหมฮะพักชำระหนี้เกษตรเยียวยาน้ำท่วมนะฮะส่วนที่กำลังทำอยู่ก็คือโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่นายกยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อคาดว่าจะได้ในปีหกแปดคือปีหน้าส่วนค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาททั่วประเทศอันนี้ยังไง
ค่ะ
อันนี้ยังไง
รอก่อนก็อย่างที่บอกรอก่อนนะคะ
รออะไร
รอการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างก่อน เพราะว่าตอนนี้อาจจะยังมีปัญหาอยู่ตรงจุดนั้นนะคะ ซึ่งรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวถ้าได้มติตรงนั้นมาแล้วก็จะเดินหน้าต่อค่ะ ส่วนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญยังอยู่ระหว่างการหารือนะคะ ซึ่งตอนแรกพรรคเพื่อไทยนัดพรรคร่วมรัฐบาลหารือวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ แต่ว่าล่าสุดมีการเลื่อนออกไปก่อน ซึ่งพอไปถามคุณภูมิธรรมเวชยชัยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ท่านบอกว่าตอนนี้ขอพักเรื่องนี้เอาไว้ก่อน จบไว้ก่อนยังไม่ขอคุยขอไปโฟกัสที่เรื่องน้ำท่วมในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันก่อนนะคะะก็ว่ากันไปท่านบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนขอไปโฟกัสที่เรื่องนั้นก่อนค่ะอืม
อ่า ฮะ อืม
อืมแต่เห็นความ
เรื่องของความลำบาก
อืม หลายอารมณ์นะวันนี้นะ อ่ะ แต่แน่ ๆ แหละ
ฮะ
วันนี้เริ่มต้นและ ยี่สิบห้า
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็รอไปเรื่อย ๆ นะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตเรื่องราวต่างๆ รวมถึงปัญหาอะไรที่พี่น้องประชาชนนะ เจออยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะ หรือว่าตลอด
อืม
เอ๊ะ ไม่ได้ติดขัดยังไง ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เพราะว่าทางทีมงานของพวกเราเนี่ยเกาะติดเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ตลอดอยู่แล้วนะ
อ่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ